อ่ะสวัสดีครับ วันนี้อาจะมาอัดคลิปนะครับส่งให้ลูกค้านะครับ คืออัดคลิปส่งงานนะครับ ปกติผมอัดแบบนี้ทุกลูกนะครับ แต่ว่าจะไม่ได้ลงช่องในวันนี้เอาลงช่องไว้นะครับ เป็นตัวอย่างโอเคนะครับ คลิปนี้ก็จะส่งให้ลูกค้านะครับ ก็วันนี้จะมีอัดอัดพร้อมกันสองลูกเลยครับ ก็จะมีส่งงานสองลูกนี้นะครับ ก็มา มาดูตามสเปคลูกค้าสั่งนะครับ ก็คือลูกนี้ก็ทำตามขนาดแบตเดิมเนาะ พื้นที่จำกัดนะครับ ก็วัดขนาดมาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ของเดิมจะอยู่ที่แปดแอมป์ แปดแอมป์แล้วผมก็อ่าพื้นที่ประมาณนี้จะทำยังไงให้เยอะขึ้นก็เปลี่ยนเซลล์นะครับ ให้มันเซลล์ที่วัตต์สูงขึ้นนะครับ ก็ก็ลูกนี้เท่ากับประมาณอ่า หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม แอมป์นะครับ ลูกนี้ก็เลยรวมกันแต่สเปคนี้เลยนะครับ ก็ไอออนนะครับ ได้หก ได้ เก้าจุดหก แอมป์เนาะ ก็เซลล์ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ นะครับ สิบเอส สาม พี ครับ ขนานกันสามลูกนะครับ ที่ชาร์จ ชาร์จเต็มนะครับ อยู่ที่ สี่สิบสอง โวลต์ครับ ใช้ที่ชาร์จ สี่สิบสอง โวลต์ หรือไม่เกิน สี่สิบสอง โวลต์นะครับ ก็ประมาณนี้มาดูขนาดนะครับ ลูกนี้ไว้ก่อน <laughs> โอเค มาดูขนาดนะครับ ความกว้างของลูกนี้นะครับ ก็อยู่ที่ หกสิบสอง หกสิบสองจุดห้า ก็คือ หก หกจุดสอง เซนครับ ก็ความสูง เจ็ด เจ็ดจุดหนึ่ง เซนนะครับ ก็ความยาว ตัวนี้วัดไม่ได้ ต้องใช้ไม้บรรทัดนะครับ ก็ ยี่สิบ ยี่สิบนิดๆ ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง อ่า ไม่ใช่ ยี่สิบจุดสอง เซนติเมตรนะครับ ก็ประมาณนี้ ปลั๊กอะไรก็ตามที่สั่งนะครับ ก็มีชาร์จแยก ไอ้ปลั๊กนี้นะครับ ก็ที่ชาร์จบางครั้งมันสลับข้างกันอยู่นะครับ ดำกับแดงนะครับ ต้องเช็คให้แน่ใจนะครับ สามารถเปลี่ยนเองได้โดยการหาเข็มหรือเหล็กอะไรแหลมๆนะครับ ทิ่มเข้าไปในสลักนี้นะครับ แล้วมันจะดึงออกมาได้ กดมันจมแล้วมันดึงออกมาได้ แล้วตอนเอาประกอบคืนนะครับ อย่าลืมง้างเขี้ยวมันออกมานะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่อยู่เนาะ แต่ปลั๊กนี้ก็จะเป็นปลั๊กตัวนี้ครับ ผมจำชื่อมันไม่ได้มันชื่ออะไรนะ เอ็กซ์ ที อะไรสักอย่าง ก็จะเป็นปลั๊กเหลืองแต่ปลั๊กแดงครับจะเป็นปลั๊กพวกปลั๊กโดรนแบบนี้ บางรุ่นเขาจะยังใช้รุ่นแบบนี้อยู่นะครับ แต่อันนี้จะเป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับ ก็คือเสียบกันได้ แต่หน้าตาอาจจะแปลกๆ แต่เสียบของรุ่นนี้ได้นะครับ ที่ไม่ใช่หัวเหลืองแบบนี้ คนละหัวกัน โอเคครับ ตามนั้นครับก็ หุ้มอีพ็อกซี่ ตามจากแบบไอออนนะครับ ส่วนนี้อ่าลูกต่อไปนะก็จะเป็น ลิเธียมฟอสเฟต อันนี้ลูกค้าสั่งมาว่า อยากได้แบตสอง สองกบ แบตสองกบอะไรตั้งสามสิบแอมป์อ่ะก็แล้วแต่ครับก็จัดไปนะครับ แล้วก็ สองกบกันน้ำแล้วก็แข็งแรงด้วยก็คือ ปกติฟอสเฟตผมจะไม่หุ้มอีพ็อกซี่นะครับ แต่ว่าเพิ่ม อีกหนึ่งร้อยบาทเดี๋ยวผมหุ้มให้ ก็จะเป็นเคสแบบนี้แข็งๆแบบนี้เลยนะครับ ก็ ปลั๊กอะไรตามที่สั่งนะครับ ก็ ตัวนี้ก็จะมี บี เอ็ม เอส ข้างใน อ่า บี เอ็ม เอส ห้าสิบแอมป์ แล้วก็ balance หนึ่งจุดห้า แอมป์ สเปคก็ตามนี้นะครับ เซลล์ จะเป็นเซลล์ สามสามหนึ่งสี่ศูนย์นะครับ คือเซลล์ยาวๆ มีเซลล์เก่าให้ดู เซลล์เก่าแต่เซลล์นี้เสียแล้วนะครับ ก็เซลล์ยาวนะครับ มันจะอ่า แอมป์ก็ถึงนะครับ แต่มันก็จะถูกกว่าเซลล์แบบนี้ ครับผมก็ แล้วก็น้ำหนักจะเบาด้วยนะครับ เพราะว่าลูกนี้ต้องพกนะครับ น้ำหนักน่าจะอยู่ที่ประมาณสอง สองจุดสองกิโลกรัมนะครับ ก็ ถ้าเทียบกับแบตตะกั่วเอ่อสามสิบแอมป์เนาะสามสิบแอมป์แบตตะกั่วก็คือแบตรถเก๋งหนึ่งลูกนะครับ ก็คงยกไปสองกบไปทำแคมป์อะไรไม่ไหวนะครับ ก็ลูกนี้ก็สองจุดสอง สองจุดสามกิโลอยู่ประมาณนี้นะครับ ส่วนขนาดไม่ได้ฟิตเท่าไหร่นะครับ ฟิตมาแค่น้ำหนักนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเช็คน้ำหนักให้แล้วกัน โอเค อ๋อ น้ำหนักอยู่ สองจุดสี่ กิโลนะครับ ก็ประมาณนี้ สองจุดสี่ กิโล ลูกนี้ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้า สองจุดสี่ กิโลครับ ลองดูแบตมอเตอร์ไซค์ ธรรมดา เออ แบตมอเตอร์ไซค์นี่ หก แอมป์ เอ้ย ห้า แอมป์นะครับ ก็หนักไปแล้วครับ หนึ่งจุด สาม กิโลครับ เท่าแบตลูกนี้เลยนะครับ <laughs> แต่วัดห่างกันประมาณ โอ้โห แปดเก้าเท่า ครับ ก็ประมาณนี้เนาะ ส่วนคลิปวันนี้ก็คง คลิปส่งงานก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ใช้บริการนะครับ ครับ สวัสดีครับ